ครับขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงหน้ากองกำกับกองกำกับการ ปฏิบัติการพิเศษนะครับสาธุสาธุท่านออกมารอรับพรจากหลวงตาครับสาธุสาธุครับ หน้ากองกำกับการปฏิบัติการพิเศษนะครับ กองบัญชาการ สืบสวนสอบสวนนะครับ ตำรวจภูธรภาคสามครับ ผ่านมาแล้วนะครับผ่านจุดนั้นมาแล้วผ่านด้านหน้ามาแล้ว
ดำน้ำไว้ก่อนนะครับดำน้ำก่อนครับ
สาธุสาธุครับ